มาสคอตครับมาสคอตยังอยู่หรือเปล่าฮะอยู่อ้าวทำไมหายไปคนหนึ่งแล้วเอาอยู่ตรงนี้หนึ่งคน นะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนาะนะครับช่วยกันร้องด้วยนะครับผมมา เพลงนี้ก็อีกหนึ่งซิงเกิลนะครับที่ ปล่อยออกมานะครับจะบอกว่าล่าสุดก็คือล่าสุดนั่นแหละฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ นานไปแล้วเหมือนกันนะครับ
ให้อภัยสักครั้ง ช่วยอดทนอีกทีได้ไหม ไม่มีเธอก็ไม่มีใครในชีวิตนี้ พูดว่าเธอต้องฉัน ทุกๆคำก็เจ็บทุกที แต่หัวใจมันกลับไม่รักดีไม่เคยแก้ไข ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทาง ไม่เคยมีใครเข้ามารักและสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ไออุ่นในมือเธอคำปลอบโยนจากในแววตา คือช่วงเวลาที่แสนมีค่าในชีวิตฉัน ต้องตอบแทนยังไง ต้องขอบคุณออกไปเช่นไร รักของเราจะสอนให้ฉันได้เรียนรู้ ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทาง ไม่เคยมีใครเข้ามารักและสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป โอ้ ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที
ผมชอบมาสคอตมากนะครับเพลงช้าเศร้ามากนะแต่ว่า เต้นแบบได้อารมณ์มาก แต่ยอมแพ้เขานะครับไอ้ส้มมา
ไม่เคยมีใคร ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยรักเธอคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเพียงคนไม่มีใจ ให้เข้าใจความรักของเธอ
มันก็จะมาเป็นสายๆนะครับ มันจะมาเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานคือมาเป็นตอนๆนะครับ มามามาอันนี้ก็จะสักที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 นะอ่ะนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันนะครับมีใครที่ไม่รู้จัก ประกันชีวิตบ้างครับมีไหมฮะ จริงเหรอทุกคนดูเก่งมากๆเลยนะฮะมีใครรู้จักเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างไหมครับ รู้จักไหมรู้จักเนาะนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับก็เครือโรงพยาบาลเครือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วก็ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ได้มาร่วมมือกันนะครับในการที่จะ เขาเรียกว่าให้ทุกคนนะครับได้สนใจนะครับเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการ ดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของการทำประกันชีวิตด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะได้เห็นนะครับสองสีมารวมกัน นะครับก็คือสีชมพูนะครับที่มาจากเมืองไทยประกันชีวิตซึ่งต้องบอกว่าเป็นสีที่รุจคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา รู้จักกันมาตั้งแต่เดอะสตาร์สี่นะครับประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับ นะแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าสีอะไรสีอะไรรู้ไหม ฮะ น้ำเงินน้ำเงินไหมนะครับเขาก็เลยถามผมว่าอ่าแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะเราแต่งตัวสีอะไรมา อ่าผมก็เออ แล้วสีชมพูอยู่ไหนเขาถามว่าสีน้ำเงินมันมีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่รองเท้ามากนะครับอยู่ที่หัวบ้างนะครับคนประหลาดนะครับที่ทำกันนะฮะแต่เขาถามว่าสีชมพูอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ตอบยากเหมือนกัน ผมไม่มีหัวใจ น้องไปตะกี้นี้นะครับไม่มีหัวใจ นะสีชมพูนะฮะ ก็ เป็นสีของความรักนะครับจริงๆผมอยากจะใส่มามากนะครับแต่บังเอิญ ชีวิตไม่ค่อยมีความรักนะครับก็เลย ไม่เป็นไรนะครับถือว่ารู้กันนะครับสีชมพูอยู่ในใจเสมอแล้วกันนะครับมาอีกหนึ่งเพลง